หนิงปณิตาเปิดใจหลังมีภาพสามีเดินกับผู้หญิงที่สนามบินลั่นทนเก็บมาเป็นปี เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนแรง มีเรื่องให้เครียดเป็นอย่างมากสำหรับนักแสดงพิธีกรสาวหนิงปณิตา ที่หลังจากมีภาพจินจาริน สามีของหนิง เดินกับผู้หญิงที่สนามบิน จนกลายเป็นที่สนใจของสังคมล่าสุดหนิงปณิตาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่ามันเป็นวันหยุดสงกรานต์เราได้ให้เวลาทั้งหมดกับลูกเรา แล้วมาเจออะไรแบบนี้ เราอยากอยู่กับลูก อยากดูแลลูกและหลายคนติดต่อมาทุกช่องทาง ก็ไม่รู้จะตอบยังไง ไม่ได้คุยกับใครเลย ไม่สามารถตอบอะไรได้มากกว่าที่ตัวเองรู้ สภาพจิตใจมันไม่ได้ดีหรอก แต่หมดเวลาอ่อนแอแล้วค่ะ ขอเวลาอีกนิดเดียว เรื่องนี้เก็บมาเป็นปีแล้ว แต่ละครั้งที่มันออกข่าวมาก็ toxic ยอมรับว่าถ้าเป็นหนิงเมื่อก่อนอาจจะวี้ดวี้ดตอนนี้ขอเวลาหนิง 2-3 วัน จะตอบในรายการคุยแซบโชว์ทีเดียว